กาบทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องใหญ่ใจบุญทุกทุขานสบายดีเอฟซีพังไทยพังลาวอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ในบ้านก็ขอสบายดีและสวัสดีเบิร์สุกูสุคนเดอรสบายดียินดีต้อนหับซ่องบ่าวเด่นชาแนลเก่าเดิมมื้อนี้น้องอืมกับน้องควันตาก็จะไปเก็บหอ,อย ก็จะไปเก็บหอยที่น้ำหอยทอนนะคะกะไปบึงไปซ้อมน้ำกันเด้อค่ะว่าซีหดรหรือบ่ใดกะไปดูค่ะเริ่มสบายเด้อเด้อน้องควันตาก็มานอนเป็นมูเป็นครูน้องเดิมที่บ้านน้องเดิมเพราะว่าน้องควันตาบอกว่าอยากจะไปเที่ยวบ้านอลิงเลยพาน้องควันตามาพักมานอน สามสี่คืนน้องเดื่มกับน้องคอนตาก็จะไปเก็บกาแฟอยู่บ้านห้อยดำคือเกาว่า,าน้นองเดื่มกับเคทอดบ้านเลยม,มาเยี่ยมบ้านไปดูบ้านยานว่า,บ,าบ้านสีเบนสีเบนไปท้องฟ้าค่ะไปบึงไปสมมินิบาร์เดพันตอกมวานกับหาห้องแดดอุมคึมไปสองคนเด้อจ้า ไปเก็บหอยน้องพันตาบอกว่าอยากกินหอยนองเดิมก็เลยพาไปเก็บหอยเปิดภาพถางน้องพันตาก็ไปจับกล่องบนดิ่งก็ข้อโทษขอภัยเด้อพ่อค่ะมือมันสันพ่อค่ะบริเตอรอใหม่กันสันกกกล้วยโคตรงาม,มเลยเขาก็เริ่มสีุ่กล่ะ นี่น้องคนตาก็เต้นเต้น<ๆ>ดีใจที่ได้ไปเก็บหอยตอนนี้ก็เวลาสิบโมงปายสิบนาทีก็สีฮอตเวลากินเขา่ากิน,น้นาม้วเด้อจ้าอันนี้ก็กมกมักลำไงงามอิลีเหรออากาศ แดดเพราะว่ามือนี้ท้องฝาสดใสสวยงามสะอาดสะอางน้องควันตากะคิดแบบใดน้องควันตาดีใจบ่ที่ได้ไปเก็บหอยเต้นเลยเขากาเดินทางไปไก่จา หอดบอนหวยที่เขาจะไปเก็บหอยแล้วดจ้าไปหอดน้องเดิมก็จะถ่ายให้ดูค่ะน้องลูกเด็กก็ไปนำด้วยเปิดตามเส้นทางมาอนนี้นะมีบ่อหายน้องเดิมบอมีบอมีดอกไม้ อยู่ลุมก็รักไม้น้องควนตาหุสึกตอนนี้ไ,ไปฮะจอดถึงแล้วหวยที่น้องดื่มกับน้องควนตาจะไปเก็บหอยนะคะบอนหวยที่น้องดื่มกับน้องควนตาจะมาเก็บ มีทองไห่ทองนาทองไห่ทองนาน้องคุณจากันลงนเขาก็สุกไปทีเรียบร้อยครึ่งหนึ่งสุกครึ่งหนึ่ง<ม>ยังเคียวอยู <มา S 1> ่จ้าเขาก็ได้แล้วเขาได้หายแต่ตอนเขาเก็บเอากับไบไทยเพราะว่า ย่านโทรศัพท์ตกน้ำนี่ส้นทางจะเมื่อบ้านน้องเดิมติดกับตีนผู้ผ่านน้องเดิมด้วจ้ะน้องเดิมกับน้องคุณตาก็เมื่อหอดเพื่อนไปที่เร็บ้อนเพราะแม่พี่น้องเอุซีลืมกันไอ้ห้อยเดะห้อยเขากระชไปแซ่ไว้ในน้ำพี่แซ่น้องคุณตา บอกให้น้องควนตาไปแซ่ไหวในนนำแซห่อมาเด้อชิมาแซห่อเห้หยิบเลยอันนี้ก็ก,กอกกอกยังอ้อละเป็นหมากลเด้วยนี่ลืมสิบปีนนี่ มักเล่นมักเล่นกกมักเล่นเป็นมากน้องดื่มปลูกไว้ปลูกเองกินเองแซ่บเองอร่อยเองค่ะนี่กกมักพริกกะแก่แล้วเพราะว่าหลยเทือแล้วน้องดื่มได้แก็บมากผักอีโคกะงามงามกกมักพริกกะยังน้อย บกมะเขือกะงามเป็นหมากแล้วเด้พวดเห็นบ่นู่นเห็นไหมเห็นไหมนี่กำลังเป็นหมากแซ่บเนาะเดตัวเป็นดอกก็เป็นดอกเป็นหมากก็เป็นหมากพี่จ้ามะเขือนีมอ่มะเขือมะเขือแซ่บ เบะยันกันี e ่อันน totally ี <m <m ้ก็กอกมากเล่นคือกันนีกอกอดิวนี่คงน้องดื่มปลูกปลูกเองด้วจ้านี่มักเพลกเริ่มสิญงยอันนี็นี่ก็ปลูกใหม่ๆ ัวนี้หัวสิไข่กับกำลังปองนี่กกบมะคงกับมากใหญ่ใส่ใจได้แค่มองอันนี้ก็เป็นกระสัวกน้องเดิมก็ขค้นในหันควาไปที่เดียอยน้องควันตากะ แช่หอยในนาำไว้ค่ะทุงเดิมก็อยากจะขอส่งกำลังใจให้นาบาวเตียงทองก่ะให้สูส้ๆเดอ้อทุงเดิมได้บึงในคลิปซองยูทูบนาบาวเตียงทองทุงเดิมก่อยากซองให้กำลังใจให้นาบาวเตียงทองสูส้ๆนะคะไม่ต้องขิดมากเป็นกำลังใจให้สูส้ๆเดอ้อค่ะบ่มียังไรพรอแม่พ,มพิณองเอชสี่สิบสองคนค่ะ ขอบุญขอบคุณดังพญายใจบุญทุกทุกทานและเอฟซีทุกทุกทานเด้อที่หากแพงยินดูคลิปน้องเดินแต่จำจึงจบระบบขามโฆษณาคอยสุขภาพแข็งแห้งแข็งแห้ง่าเจ็บจะจนเห็ดเบียกการงานอันใดก็คอยรับเื่นประสบผลคนามสำเร็จให้หยุมันคนเืินแล้ในได้เงินหมื่นเตือนในได้เงินแสนไปใส่มาใส่ก็คอยไปฮอจดถึงแม้มีคนหักคนร้อมปาารนาชิงไดก็คอยได้สิงหนั้นดังสมปัารถาาเด้อสาธุก คลิปนี้ขอเก่าคำว่าสบายดีเด้อสบายดีเจ้พี่นาะบ๊ายบาย